ความทำดีของป๊าคืออะไร
อ๋อป้าถือศีลห้า ป้ารักลูกรักเมีย เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นสามีที่ดีของมามีดีปะ
แล้วทำไมป้าถึงมาอยู่โรงพยาบาล
เพราะป้าป่วยถุงน้ำดีอักเสบ ตอนนี้หายดีแล้ว What else?
แล้วป๊าเกิดถุงน้ำดีได้ยังไง
มันเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
โอ้โห
ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ นี่มันคือก้อนในท้องป๊าป๊าสามก้อน แล้วนี่ก็คือก้อนนิ่ว
ใหญ่มากเลย
เห็นไหมเป็นน้ำหยดๆแล้วครับ มันใหญ่มากด้วย
So big.
มันแข็งมากด้วยครับ
Yeah.
ถุงน้ำดีถูกตัดทิ้งไปแล้ว ตอนนี้นี่ก็คือก้อนนิ่วสำหรับทดลอง อย่าเพิ่งเปิดวิดีโอนะ ป๊าป๊า give me the.